ฝั่งโน้นนะคะกัมพูชา เขาก็ปิดเราก็ปิดค่ะ
อ่ะด่าฮุนเซน
อ่า ไอ้ฮุนเซน กูมาถึงแล้วนี่ไง มึงอย่าโลภ อย่าเห็นแก่ตัว รู้ไหมประชาชนมึงอะลำบาก เพราะประชาชนมึงต้องมาพึ่งประเทศไทยเนี่ยต้องปิดด่านเนี่ย มันทำให้ประชาชนมึงอะไม่ได้ดูละครไม่ได้ซื้อสินค้าของไทยเพราะในประเทศมึงอะชอบใช้สินค้าไทย รู้หรือเปล่า มึงจะอยู่ในอำนาจได้ไม่ได้ไม่นานไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนมาเน็ต กูมาถึงประเทศมึงแล้วนี่ไง ว่ายังไงไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ต มึงอย่านักเลง อย่าคิดที่จะกอบโกยแผ่นดินของไทยเพราะว่าเขมรเนี่ยเมื่อก่อนเป็นของของคนไทย แล้วรัชกาลที่สี่ทรงตั้งให้มาปกครองแล้วก็ไอ้ฝรั่งเศสมันมาปล้นเอาไปเข้าใจหรือเปล่ารัชกาลที่ห้าท่านก็เลยทรงไม่อยากให้ประเทศไทยต้องเสียเอกราชเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือคนไทยแต่ถ้ามึงยังเหิมเกิมระวังนะกูจะเอาคืนให้หมดคนไทยอ่ะทหารไทยเขาจะเอาคืนหมด พระตะบองเสียมาแรกเป็นของคนไทยทั้งนั้นรวมทั้งเขาพระวิหารมึงเอาเขาพระวิหารไปมึงก็ไม่ได้ดูแลให้ ฮุนเซนไอ้กูอยู่นี่แล้วไงประเทศมึงอ่ะ
และแม่งขยันโพสต์จริงๆนะฮุนเซนน่ะ นะครับ ขยันโพสต์ โพสต์แล้วมันก็คุมอารมณ์ไม่อยู่ อารมณ์มึงกับกูมันก็พอๆกันแหละเวลาเบรกแตกมันก็พอกันนะ แต่ของผมเนี่ยมันก็เป็นแค่ประชาชนคนไทยคนหนึ่ง แต่ของคุณเนี่ย มันเป็นเหมือนเจ้าเหนือชีวิตของประเทศเขมรเลยนะ เอาเลยนะ ผมดูถูกคุณนะ ไอ้หกข้อที่คุณจะนั่นเนี่ยเอาเลย พรุ่งนี้เช้าเอาเลย
ผมไม่เห็นด้วยกับฮุนเซนที่สัปดนกับประเทศไทยที่ไปตั้งคุณทักษิณรัฐบาลแพทองธาร ต้องประกาศให้เป็นแน่ชัดว่า จะไม่ยอมให้ฝ่ายฮุนเซนมาสัปดีศรีประดน เรื่องนี้มันก็เกินความเข้าใจของผมมันเกิดขึ้นได้ยังไง ในเมื่อความสัมพันธ์โดยทั่วๆไปมันราบรื่นและที่สำคัญที่สุดก็คือสองตระกูลการเมืองของทั้งสองประเทศเป็นญาติพี่น้องกัน ลูกหลานแต่งงานกัน
ดองกันด้วยใช่
แล้วก็สนิทชิดเชื้อแล้วก็มีโครงการที่จะพัฒนา ความยิ่งใหญ่ของทั้งสองประเทศอยากจะเอาน้ำมันเอาแก๊สในอ่าวไทยมาใช้อยากจะมาจัด Entertainment Center รอบๆปราสาทพระวิหารอาจจะมีโครงการอะไรอีกเยอะแยะไปหมด อันนี้เป็นเรื่องที่คุณทักษิณจะต้องมาชี้แจงสมเด็จฮุนเซนต้องมาชี้แจงต่อชาวไทยชาวกัมพูชาว่าผลประโยชน์ร่วมมีอะไร และเมื่อมันขัดกันเรื่องผลประโยชน์แล้วทำไมถึงเอาประเทศชาติเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
มองจากคนนอก
เลวหรือเปล่าก็เพราะมันมีปัญหากันสิฮะ
แบบ
ก็ต้องออกมาชี้แจงว่ามีปัญหาแล้วทำไมคุณคุณทักษิณถึงเงียบเป็นอะไรฮะไม่พูดอะไรเลยอ่ะเหมือนคนใบ้ไปแล้วทั้งท่านที่คุณทักษิณก็แสนจะจ้อก็ได้แสดงตัวว่ากว้างขวางทั่วโลกแล้วทำไมมาถึง น้องฮุนเซนถึงเงียบ แล้วทำไมเมื่อกี้ที่คุณแพทองธารมาบ่นก็พยายามจะพูดกับฮุนมาเน็ตมาเน็ตก็ไม่ฟังการพูดจากันภายในระหว่างคุณแพทองธารกับฮุนมาเน็ตมันไม่
ไม่เป็นผล
ไม่ราบรื่นก็หมายความว่าพ่อลูกที่ที่กัมพูชาเนี่ยตอนนี้ ชักธงรบกับฝ่ายไทยแล้ว นะฮะแล้วก็ชักธงรบก่อนเลยกับตระกูลชินวัตรตระกูลชินวัตรต้องออกมาชี้แจงสิฮะก็สนิทสนมชิดชอบกันถึงขนาดนั้นแล้ว ทำไมคุณทักษิณถึงบอแบะทำอะไรไม่ได้เลย ผมไม่เห็นด้วยกับฮุนเซนที่สัปดนกับประเทศไทยที่ไปตั้งคุณทักษิณและผมไม่เห็นด้วยกับคุณทักษิณที่ไปรับตำแหน่งที่ปรึกษา แล้วก็คุณทักษิณหนีคุกตีตารางผมก็ได้ระงับเรื่องการ ถือครองพาสปอร์ตทางการทูต
พาสปอร์ต
แล้วผมก็บอกว่าคุณกลับประเทศไทยได้ผมออกเอกสารเดินทางให้พูดได้ชัดเพราะคุณทักษิณต้องกลับมาสู่กระบวนการ ยุติธรรมของไทยแล้วการที่ฮุนเซนมายกก้นคุณทักษิณถือว่าฮุนเซนหาเรื่องกับรัฐบาลไทยและประเทศไทยเลวที่สุดเพราะนั้นผมก็ต้องปกป้องอธิปไตยแล้วก็ศักดิ์ศรีของประเทศไทยรัฐบาลแพทองธาร ต้องประกาศให้เป็นแน่ชัดว่า จะไม่ยอมให้ฝ่ายฮุนเซนมาสัปดีศรีประดล จะยืนกรานและรัฐบาลไทยจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับแม่ทัพนายกอง แล้วก็ปวงชนชาวไทยในการรักษาผลประโยชน์บูรณภาพเหนือดินแดนและอธิปไตยของไทย จะไม่ยอมเอาเรื่องผลประโยชน์ความสัมพันธ์ส่วนตัวมาอยู่เหนือผลประโยชน์ของประเทศชาติ และผมก็หวังว่าคุณแพทองธารจะฟัง แล้วก็ดำเนินการ ให้ประเทศไทย ได้รับมาซึ่งศักดิ์ศรี อันถูกต้องชอบธรรม และจะต้องไม่ปล่อยให้ตระกูลฮุน มาเหยียดหยามแล้วก็มารังแกสังคมไทยอีกต่อไป คือพูดกันไม่เป็นกิจจลักษณะแล้วถ้าพูดมาอย่างนั้นแล้วมันปะทะกันที่ชายแดนได้ยังไง แล้วประชุม เจ บี ซี บ้าบอไว้ได้ยังไงแล้วมาประกาศว่าจะไปศาลโลกมันบ้าบอทั้งนั้นน่ะ ก็แสดงว่าทางฝ่ายฮุนเซนเขาไม่ได้
ไม่ฟัง
ไม่ฟังไม่ไม่ไม่เคารพไม่อะไรเลยทั้งสิ้นเขาจะเอาแต่ใจตัวเขาเอง ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อน ดี เอ็น เอ หรือกมลสันดานของฮุนเซน ที่โดยตลอดมาทั้งชีวิตคือการต่อสู้การแพ้ชนะแต่เขาไม่รู้ว่าการอยู่การเจรจาถ้อยทีถ้อยอาศัยคืออะไร ฮุนเซนไม่รู้จักภาษามนุษย์เราก็ต้องประกาศให้ชาติว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ควรจะมีใครในประเทศไทยที่ต้องไปสนิทชิดเชื้อก็คนที่เห็นแต่การสู้รบการเอาชนะแพ้เป็นวิถีชีวิต ไม่นั้นไม่ใช่มนุษย์ที่มีความเป็นซิวิไลซ์เซนเนี่ย เป็นผู้ที่ทำลายความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่เขาอยู่ที่กระบวนการเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อย่าลืมอันนี้นะฮะว่าฮุนเซนมาอย่างไงเป็นอย่างไร แล้วเขาก็ครองอำนาจมาเนี่ยเป็นเผด็จการที่มาจากการเลือกตั้งโดยครอบครัวเดียวโดยพรรคการเมืองเดียว แล้วเขาก็กดขี่ข่มเหง ชาวกัมพูชามาโดยตลอดไม่อย่างนั้นแล้วชาวเขมรชาวกัมพูชาก็คงไม่ทะลักมาหางานทำที่ ที่ประเทศไทย และตอนนี้เขาก็ไปคบหาสมาคมกับจีนเขากลายเป็นลูกสมุนของจีนมาตั้งฐานทัพเรือที่ท่าเรือเรียมติดกับจังหวัดตราดจะมาขุดคลองจากอ่าวไทยไปที่ตอนใต้ของแม่น้ำโขง ก็มาบ่อนทำลายธรรมชาติแวดล้อมของแม่น้ำโขงข่มขู่เวียดนามใต้เพราะจะดึงน้ำออกมาออกทางอ่าวไทยทั้งคลองก็ดีทั้งท่านฐานทัพเรือก็ดีมันคุกคามความมั่นคงของเวียดนามคุกคามความมั่นคงของประเทศไทยรัฐบาลแพทองธารแม่ทัพนายกรกระทรวงต่างประเทศสมชนั่งนิ่งเฉยไม่ได้ ฮุนเซนไม่ใช่จะหาเรื่องกับไทยแต่ว่าไปคบกับจีนในการที่จะคุกคามประเทศไทยและเวียดนามแล้วก็ทำลาย ความสมัครสมานสามัคคีภายในอาเซียนด้วยเรื่องต่างๆเหล่านี้ต้องออกมาคุยกันให้ชัดนักการเมืองไทยต้องรู้เรื่องแวดวงวิชาการต้องมีความกล้าหาญสื่อต้องกล้าถาม
เตรียมมามอบตัวนะ เดี๋ยวจะติดตามนะผลคดีนี่นะแล้วก็ ถ้าคลิปฮุนเซนที่คุยกับอุ้งอิงนะมันพูดอย่างมันแปลอีกอย่างเดี๋ยวจะดำเนินคดีต่อนะครับ ช่วยหาล่ามเขมร คนไทยที่พูดภาษาเขมรเป็นแปลภาษาเขมรได้ให้พี่หน่อย นะ
ไม่ห่วงนะคะ ถ้าจะโดนเจาะยางจากฮุนเซนนะคะ
ไม่มีอะไรเนี่ย ยางตัน
ยางตันเหรอคะอืม
ยางตัน
ไม่มีรั่วนะคะ
ไม่มีรู้
อ่า
นะ
โอเคค่ะท่านค่ะ
ครับ โอเคครับ
ด่าสมเด็จฮุนเซนไม่ผิดฐานหมิ่นประมุขต่างประเทศ การหมิ่นผู้นำต่างประเทศตัวบทกฎหมายเขาใช้คำว่าประมุขแห่งรัฐต่างประเทศ สมเด็จฮุนเซนถือเป็นองคมนตรี แต่ไม่ใช่ประมุขแห่งรัฐต่างประเทศ เมื่อไม่ใช่ประมุขแห่งรัฐก็ไม่เข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรานี้ การที่คนไทยด่าสมเด็จฮุนเซนจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมุขแห่งรัฐต่างประเทศ ที่มีโทษจำคุกสูงสุด เจ็ด ปี ทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์หากศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษา ซี ยู
ไว้ด้วยนะว่าอยู่เขมรนี่มันไม่มีงานทำ ว่าคุณเส้นซุนหุ่นมเน็ต ด้วยนะ ผมอยู่ไทยผมมีงานทำเนี่ย คุณเรียกผมกลับไปนี่ มีงานทำไหม แต่อีกอย่างนึงคุณไม่ให้คนกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทยนี่คุณไม่ให้พวกผมมาไม่ให้คนกัมพูชามารักษาอยู่ ประเทศไทยนี่คุณมีปัญญาสร้างโรงพยาบาลไหมสร้างโรงพยาบาลดีๆเหมือนประเทศไทยไหมอืม ฝากไปถึงฮุนเซนนะฮุนมาเน็ตนะ ผมต้องพูดภาษาไทยนะผมพูดไม่เข้าเท่าไรหรอกแต่ว่าผมอยากให้คนไทยรู้ผมอยากให้คนเขมรฟังไปด้วยนะ นี่ประเทศไทยนี่ ผมทำงานอยู่ประเทศไทยนี่ผมพอทานผมก็ภูมิใจนะ นี่ ผมมีงานทำนะ อยู่บ้านทำอะไร เออสมองนี่ ฝากไปถึงกับคนกัมพูชานะที่เชื่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะ อย่าไปเชื่อเลยนี่ อยู่ประเทศไทยดีกว่า นี่ นี่ ผมบอกไว้ก่อนเลย ฝากให้คิดนะฝากให้คิด เอออุ้ยไอ้บัวอันน่ายำ